ฮะ
ขอเดชะพระบาท
ฉันทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
กระหม่อมฉันอภิมันกลับมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เอ้า อภิมันเป็นยังไงบ้าง
กระหม่อมฉันได้ตามหาคนดีมีฝีมือมาได้แล้วอีกสักครู่คงจะมาถึงครบพอดีพุทธเจ้าค่ะ
ที่ใช้ให้ไปได้เรื่องไหม ขอบใจมากหวังว่าคงได้คนดีมีฝีมือที่จะไปจับให้ผีเสื้อทองมาให้เราได้
กระหม่อมฉันเชื่อว่ามันต้องมีฝีมือทั้งหมดที่ผ่านมานี่โอ้โหกระหม่อมฉันได้คัดเลือกมาเป็นอย่างดีเลย
มาแล้ว
ขอบใจมากอภิมันที่เป็นธุระให้ เดี๋ยวรอพวกเขามาก่อน
เฮ้ย
ตอนนี้เราอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยเมืองหลวงใช่
ไม่ เอาไม่เอาไม่ไป
โลโล
ไม่ไป
ไม่ออก
เอาไม้ไป
อะไร
เอาไม้ไป
เอาไม้มา
เออ
เขาก็รับสมัครกันที่นี่ป่ะวะ
นี่แหละที่นี่แหละกูถามเขาแล้ว
เออถ้างั้นมึงตามกูมาเลยรับรองคบกับกูไม่มีขาดทุน
สวัสดีจ้ะนะ
เฮ้ย เฮ้ยกูผู้ชายมาเรียกกูป้าได้ไง ว่าจะไปหาเองที่บ้านอยู่พอดีเลย เดือน8ขึ้น8ค่ำน้าบวชและเองไปนะ
ฮะ แต่ว่าฉันไม่เคยรู้จักนะบวช เดือน8ขึ้น8ค่ำน้าบวชที่ไหนนะจ๊ะ
ไม่ไกลหรอกอ่างทองเอง
ไม่รู้เรื่องเลยมาดิยืนตรงนี้
อะไรวะ
ยืนตรงนี้ พี่หนูถามว่านะจะบวชที่บ้านหรือบวชที่วัด
แล้วแต่มึงจะไปช้อนประกัดกันก็เอา
เฮ้ย
โอ้สุดเลยครับ
อะไรของมึงเนี่ย
ไปคอช้อนประกาศเฉยเลย
เอ้ย ไอ้เดิมเดี๋ยวกูมา
ฮะ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
ครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปเดินเข้าห้องน้ำเออกูมา
เออรีบมานะ
มีเด็กมาด้วย
รีบมารีบโอ้โห ท่าทางจะเข้ามาในเมืองจริงๆเลย ดูที่พระครูพระโคตัวเบลอเลย
เฮ้ยอันนี้คนจุง
อะไรนะจ๊ะ
ทหาร
ไม่ต้องกลัวเรื่องอาหารนะ เลี้ยงที่บ้านนะเลี้ยงบ้านงานนะเดือน8ขึ้น8ค่ำโอ้โห ถ้าจะไม่ได้บวชจะมั้งแก เจอบวชกลางคืนบวชกลางวันนี่เขาอีกแล้วไปนั่งให้ไกลส้นตีนเลยนะ ว้าย ว่าจะไปหาที่บ้านพอดีเลย
เฮ้ย
เสียพ่อใครเนี่ย
เฮ้ยลงมา
เดือน 8ขึ้น8ค่ำฉันบวชและแกไปนะ
เด็กกูรู้จักปะเนี่ย
ไม่รู้จักลูก
ใครเนี่ยฮะ
นี่พาเพื่อนไปด้วย
เฮ้ย เออ
แล้วพา
ไม่
โอ้โห มีเมียด้วย มีผัวสองคนเลย
เอ้ย อันนี้น้องฉัน
ฮะ
น้องฉัน
อะ
น้องฉัน
เป็นอะไร
น้องเป็นเจ้าเป็นเจ้า
อ๋อจะไปรำกองยาวให้ด้วย
เฮ้ย จะบ้าไง เรากองยาวอะไรเดี๋ยว
อ๋อมากินกาแฟ
มึงข้ามไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยลืม
อะ
อะไรของมึงไปคุยอะไรเขา
ไปบอกงานเขา
ไม่ต้องเดี๋ยวกูบอกให้นะเฉยๆดีครับ
เออ
เดี๋ยวโอ้โหอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยไม่ต้องมาจ่อลูกเรา
เดี๋ยว จะมาจับผีเสื้อเหรอเนี่ย
ครับ
เหรอ
ครับ
แล้วชื่ออะไร
อะไร
ถามชื่อก็ตอบจะมาย้อนถามว่าชื่ออะไร
อะไร
เสร็จพ่อ
งงตรงไหนเนี่ยลูกชายเราถามว่าชื่ออะไร
ก็อะไร
ชื่อ
อะไร
แล้วโง่จริงๆ
เออ
เขาถามว่ามึงจะไปงานกูยังไง
ผายนั่งเฉยๆเถอะมึงอะ
ไม่ใช่ถามชื่อเราเนี่ย
ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยชื่อว่านายอะไร
อ๋อไปรถไฟ
ชื่
ไม่ต้องเสือก
อนายอะไร
น้ำอะไรนายอะไร
นามสกุล
ถามอีกแล้ว
นามสกุล
ถามอีกแล้ว
รู้แล้วว่าชื่อนายอะไรนามสกุลยังไม่ได้ถามเลย
ชื่อนายอะไรนามสกุลถามอีกแล้ว
โอ้โห ไปทำบัตรประชาชนยังไงว่าใครจะรู้เรื่องเนี่ย
ถามออกมาแล้ว
และนั่นน่ะ
เพื่อน
ขอคุย
ไอ้ลืมเจ้าเรียก
เจ้าเรียกก็ทิ้งไพ่ดิ
ปากครึ่งจมูกครึ่งเลย
หายนี่ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย ชื่ออะไร
ได้
ฟังรู้เรื่อง เมื่อกี้คุยไม่รู้เรื่อง
ทีแรกเหมือนจะไม่เข้าใจ
ก้าวขึ้นมา
เปรียบตัวข้านี้ดังศร
มีกะระยะไม้ด้วย
ปักกลางใจ
ใครขอเพลงมึง
ใดก็ตามเฝ้าลงมนตรา จนไม่อาจห้ามดวงใจ ไปจากฉัน
ศรรามมีเธอด้วย
มันเข้าใจ
ไม่ใช่ ไม่ได้ให้ร้องเพลงถามว่า ชื่ออะไร
ชอบใช่ไหม
ไม่ได้ชอบถามชื่อ
เอาใกล้มาก่อนเมื่อกี้ใช้เสียงเยอะ
ไปเรียนร้องเพลงที่ไหน
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย
โอ้โหใครขอเนี่ย
คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูก
เอ้ย โอ้ เสร็จแล้ว ไม่ดังแล้ว ทำไมอะหมดแล้ว
ทานหมดทานหมด ทานหมด
อันนี้เอาเปลี่ยนทางก่อนเลย ก็เอาเพลงคนตายมาร้องก็ไม่ดังเลย อยู่ ไม่ใช่ป่ะ
ทานหมดหรือมึงหมดเนี่ย นี่ ดูปากดูปากนะ ลูกเราเนี่ยถามว่าชื่ออะไร
ชอบก็ไม่บอก
ถามชื่อ
โอมาเถิดนะอะไรแม่มา โอมาเถิดนะอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว
คนไหนก็นึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับ
ไอ้หนูดู
ขยับขยับขยับเอามาไวๆ
ทหารลูกเต้นอะไรกันนะ
นัทยาโอ้โห
ตั้งวงนั้นเอาไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรมีมาหลายคนกันนะดนตรีเพื่อนบ้านสาวจะนึกรำคาญไปเลยจากใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไหมหลวงมาเลย
น้องสาวจะดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขา
เฮ้ยไปใหญ่แล้ว
โอ๊ย
ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้ร้องเพลงมาร้องเพลงอีกกี่เพลงแล้วเนี่ย
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไง
แล้วถามชื่อมันทำไม
หูมันตึง
เอ้า
ต้องมีตัวช่วยนี่
หูมันตึงนี่อะไร
ตัวช่วย
เครื่องช่วย
สงสัยจะเป็น
มันหูตึงพุทธเจ้าค่ะ
เครื่องขยายเสียงหรือเปล่าลูก
มานี่
จะดู
นี่
เอี่ย
โอ้โห ตันตึกเลย
บ้านเป็นกระต๊อบยังไม่ปลูกตึก
เฮ้ย
อย่าเอาออกติขาไว้
ได้ยินไหม
ได้ยินพระเจ้าค่ะ
เออหูตึงก็ไม่บอก
พอสมควร
ถีบ
มันยิงสองคนเลยนะ มึงยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยเหรอ
เราถามว่า เจ้าชื่ออะไร
อ๋อ
เออ
ลืม
ลืมก็นึกสิ
นึกแล้วลืมจริงๆ
เนี่ย ชื่อพ่อแม่ตั้งให้ชื่ออะไรลืมก็นึกสิ
ว้ายก็บอกว่าลืมลืมให้เจ้าคนนี้ยังไงทหารเจ้าประหารชีวิตเดียว
อะไรเนี่ย
ขอได้ช้ามันชื่อว่านายลืม
โอ้โถชื่อนี่ลืม
ใช่
มีนามสกุลด้วย
นามสกุลเลย
จำไม่ได้แล้ว
กูได้ยินเหรอแล้วจะมาจับผีเสื้อ
อ๋อใช่เสือต้องขอยืมวัด
เฮ้ย มึงอย่าละ
จะมาจับผีเสื้อ
ใช่พระเจ้าค่ะ
อังั้นรอก่อนโอ้โหปวดหัวเลยสองคนนี้
ให้มันเอาจ่อหูไว้เลยเดี๋ยวมันลืมอีก
เสร็จพ่อ เด็ก
โอ้เด็กน้อยอยู่เลยลูกจากการถามดิ
โอ้โหไอ้หนู
ฮะ
มาผิดที่หรือเปล่าลูกมาทำอะไรกันเนี่ย
หนูมาจับผีเสื้อจ้ะ
เฮ้ย หนูจะมาจับผีเสื้อ
ใช่
หนูจับมันได้เหรอลูก
จับได้
หนูมีอะไรมาจับมัน
หนูมีน้ำเต้าวิเศษ
เหรอแล้วคนข้างหลังใคร
ใช่แล้ว อันนี้น้องหนูเนี่ยนะหนูชื่อแสงเดือน
หนูชื่ออะไร
ไอ้หนูงานกูไม่เลื่อนนะ
หายไม่ได้เกี่ยวกับมึงเลยถือไว้
เดือนแปดตลอด
ไม่ต้องไปเสือกกับเขา
หนูชื่อแสงเดือนหนูจับผีเสื้อจ้ะ
จับได้นะ
อันนี้พี่หนู
เออพี่
เอาหลับแล้วนุ่น
ฮะ
หลับแล้วลูกพี่เจ้านะ
เออเสร็จเลย แสงดาวแสงดาวแสงดาวนี่
เดือนแปดขึ้นแปดค่ำครับ จำงานกูได้ด้วย
ปฏิภาณ
มายืน
ตกอกตกใจหมด
ไม่ใช่ เขาถามชื่อ แสงเดือนหรือแสงอะไร
อ๋อแสงดาวพระเจ้าค่ะ
โอ้
อ้าวนึกว่าชื่อแม่เลิฟ
<laughs>
เห็นติดป้ายเบลอหรือแม่เลิฟ
ไอ้หนูจะไปจับผีเสื้อไหนดูไอ้ที่จะไปจับมันคืออะไร
น้ำเต้าวิเศษ
โอ้โห อันแค่นี้ไปจับอะไรได้ลูกเอ้ย
นี่จะดูถูกมันนะมันอันแค่นี้แต่ว่ามันเป็นวิเศษจริงๆเพราะว่าถ้ามันไม่วิเศษเนี่ยมันจะดูดอะไรเข้ามาไม่ได้
มันไข่
มันเป็นพิเศษจริงๆมัน
ไอ้หนูน้ำเต้าหรือไข่หมา
พูดอย่างนี้ได้ไง
ขาไหม
น้ำเต้าหนูนี่ไม่ได้ได้มาธรรมดานะ
ยังไงอ่ะ
กูต้องเดินไปตลาดฝั่งนู้นนะ
ใช่ ผมไม่ได้เอาเวทีมามันก็ลืมของหมดเลย
ใช่มันดูดได้เลยแหละ
แย่เลย
มันด่วนอะไรก็ได้คือมันจับผีเสื้อได้
ดูดอะไร ใช่
เอางี้ ถ้างั้นหนูจะไปจับกี่วัน
หนูไป7 วัน
หนูอะ
หนูไป6 วัน
ไปกี่วัน
กระหม่อมไปห้า
ไอ้นู่นล่ะเรียกมา
ไอ้ลืมเจ้าเรียก
เจ้าเรียกก็ทิ้งไพ่ดิ
ขาคุณล้วน
แต่ละมือแต่ละเดย์
ไปกี่วัน ไปกี่วัน
จ้ะ
ก็ตอบ
สาวบางโพนิโก้จริง
อ้าว เอาอีกแล้ว
สาวบางโพนิโก้จริง
ไป ร้อง
สาวบางโพนิโก้จริ
โอ้โหร้องเสาด้วย
เหมือนเมื่อตอนหัวค่ำเลย
งว่าจะบอกออกแม่เอ้ย
อุ้ย
ว้าว
ไม่น่าเลยมันหลงสาวบางโพสาวบางโพนิโก้จริงสาวบางโพนิโก้จริงสาวบางโพนิโก้จริง
อภิมัน อภิมันอย่าเล่นกับผม อภิมัน
โอ้เป็นเมลอนเลย
สาวบางโพนิโก้จริงสาวบางโพนิโก้จริงสาวบางโพนิโก้จริง
นี่ เอาแล้วเอาแล้วเอา อภิมันเฮ้ย
เฮ้ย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 
อภิมัน เฮ้ยเสือผู้หญิงเสือผู้หญิง เสือผู้หญิงเอาแล้ว โอ้โห
เสียงอะไรดังแป๊ะ
อุ้ย ไปทำเขาทำไมอ่ะ
โอ้โหอดดูถั่วตัดนะ
<laughs> ตัวตัดป้าเลยนี่ถามมาสิ
นี่เฮ้ย ลูกชายเราถามว่าจะไปกี่วันเนี้ย ลูกชายถามว่าจะไปกี่วันเนี้ย
ข้างล่าง
อะ อะไรวะ
ลงมา
เฮ้ย เอ้า
มาต่อยกูตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครออกนอกลำโพงแพ้
อ่ะ
มาต่อยกู
เป็นอะไรใจร้อนเลยเนี่ยเธอพ่อทำอะไรมัน
เฮ้ย สันดาน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
กูอยู่ของกูดีๆกูหาปลาของกูดีๆเสือกรับสมัครคนจะดัดผีเสื้อกูก็มาที่จะมาด่ากูอีก
เฮ้ยเขาด่าอะไรเสร็จพ่อไปด่ามันตอนไหน
เขาไปด่าอะไรมึง
มันด่ากูว่ามึงจะมาจับผีเสื้อทำไมไอ้เหี้ย
เขาบอกมึงจะไปจับผีเสื้อกี่วันเนี่ย
มึงหูดี
เขาถามว่าจะไปจับกี่วันเนี่ยอีเหี้ยเอ้ย
ไปกี่วันถามดิ
เรียกกูด่ามึง
มึงไปกี่วัน
ห้า
อ๋อฉันไปสี่
งั้นหนูไป3
งั้นหนูไป2
กระหม่อมฉันไป1 วัน
กระหม่อมฉันไปครึ่งวัน
ครึ่งวัน
หนูไป5 นาที
งั้นหนูไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเด็กเวรตัวแค่นี้คิดจะเที่ยวกะหรี่กัน
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
รีบไปรีบกลับมานะลูก
จ้า
เอาละฝากเป็นธุระเรื่องนี้ด้วย เสด็จพ่อกระหม่อมมีข่าวจะบอกมีเรื่องดีจะบอกเสด็จพ่อกระหม่อมฉันอยากจะมีคู่ครองแล้ว
ว่ายังไงลูก ผู้ครอง
เดี๋ยวฟังพุทธเจ้าค่ะอภิมัน เราไปพบผู้หญิงสวยถูกใจ
เจ้าค่ะ
ชื่อว่าวาสนาเขามีปานแดงอยู่ที่แก้มข้างซ้ายที่สำคัญเลยเรามอบแหวนต้นตระกูลให้กับเขาไปด้วย ไปรับหญิงชื่อวาสนามาแต่งงานในเมืองหลวงรีบไปรีบกลับ
เดี๋ยวไปกล่าว
รอดูลูกสะใภ้ได้เลยพุทธเจ้าค่ะ
ขอสวาพระทัยได้พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ไปน้อง ไป
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป
วาสนา ปานแดงที่แก้มข้างซ้าย มันต้องใช่อีวาสนาที่บ้านเราอย่างแน่นอนถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็อย่าหวังเลยที่จะได้เจอมันเนอะ
เอาแล้วต้องติดตามกันแล้ว